Bangkok ATV Adventures สนามขับขี่รถ ATV บนพื้นที่ 4 ไร่ แห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร คนแห่เช็คอินจองคิวคึกคักตามกระแสลิซ่าแบล็คพิงค์
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้พามาอยู่ที่ Bangkok ATV Adventure ย่านสุขสวัสดิ์นะคะ ที่นี่เป็นสนามขับขี่รถ ATV แห่งเดียวของกรุงเทพค่ะ เจ้าของสนามบอกว่าเปิดมาเพื่อให้มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว รวมทั้งให้คุณพ่อคุณแม่นั้นพาเด็กๆมาเสริมทักษะเรียนรู้ในการขับขี่รถ ATV ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสนามแห่งนี้กันค่ะ
นาทีนี้สาวลิซ่ามาแรงจนใครๆก็พากันเต้นตาม แม้แต่กระแสขี่รถ ATV แบบลิซ่าใน MV ก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะ เจ้าของสนามคือคุณเสือณัฐพัฒน์เสือรักวัย 29 ปี บอกว่าช่วงนี้มีสาวๆ มาขอขับขี่และถ่ายรูปกับรถ ATV ตามแบบลิซ่ากันเพียบ ตั้งแต่เปิดสนามมา 1 ปี ช่วงนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษ เจ้าตัวก็ยิ้มออกค่ะ ตอนสถานการณ์ปกติ คุณเสือมีอาชีพเป็นติวเตอร์ เปิดติวเข้าสถาบันการบินพลเรือนมา 12 ปี แต่โควิดทำให้การบินเงียบเหงา เจ้าตัวซึ่งเป็นนักแข่งรถกลุ่ม ATV MX Thailand ก็เลยตัดสินใจเปิดธุรกิจจากกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบบนพื้นที่4 ไร่ของบ้านค่ะ ลูกค้าเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัว จับมือกันมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุด ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กๆตั้งแต่วัย 5 ขวบขึ้นไป มาเล่นฝึกการควบคุมสติ เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย และฝึกเผชิญหน้ากับอุปสรรคค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เด็กๆหลาย ๆ คนชื่นชอบมากค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาได้ผจญภัยนะคะ ไปค่ะ
ด้านการบินผมคิดว่ากลับมาฟื้นฟูอยู่แล้ว
อ่า
นะครับเพราะว่ายังไงคนก็ต้องเดินทางถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่แต่อาจจะ ตามการคาดการณ์น่าจะประมาณ 3-4 ปีนะครับกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมผมก็เลยต้องกลับมาตรงนี้ก่อน
เรา
ก็ดีด้วยครับได้อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วอยู่กับพ่อแม่ใช้เวลากับพ่อแม่ครับผม
อ่า ค่ะเราก็อยู่กับสิ่งที่เรารัก
ใช่ครับใช่
ตอนที่บอกว่าการบินมันซอฟๆพักๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราคิดไหมคะว่าเฮ้ยเราเปิดมาเราจะคุ้มไหมเราต้องซื้อรถมาให้ทุกคนมาขับมาขี่กันอย่างเงี้ย
ครับแรกๆก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับว่าคุ้มไม่คุ้มก็คือคิดว่าเราทำแล้วเรา happy อย่างที่สองก็คืออยากให้น้องๆที่มีใจรักทางด้านกีฬากลางแจ้งนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสกับกิจกรรม ATV สามารถให้เด็กอายุ5ขวบขึ้นไปนะครับทดลองขี่ก่อนได้ถ้าขี่ได้ผมปล่อย
เราจะให้เขาฝึกในสนามรถก่อน
ใช่ครับ ฝึกในสนามเล็กก่อนครับดูว่าเขาสามารถควบคุมรถได้หรือเปล่าคือถ้ากล้ามเนื้อแขนขากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เนี่ยสามารถควบคุมรถได้ผมปล่อยให้หมดเลยครับ
ธุรกิจนี้นะคะ คุณเสือบอกว่าไม่หวังผลกำไรแต่อย่างใดค่ะ อยากให้ทุกคนนั้นมาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่นี่กันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถมาได้ที่ Bangkok ATV Adventure ที่สุขสวัสดิ์ 30 แห่งนี้นะคะ รู้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ